สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ การขุดโคกหนองนานะครับ งานที่ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของคุณพี่เล็กนะครับ บ่อลูกนี้ก็จะเป็นบ่อรูป ผีเสื้อนะครับ ก็อยากจะลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ ที่ลงไปแล้วบ่อลูกนั้นเป็นบ่อรูป กระต่ายนะครับ อาจจะ พูดผิดๆถูกๆมั่ง ก็ขออภัยทุกท่านนะครับ นะฮะงานของเราก็ เป็นงานที่หน้าฝนเนาะ ก็มีเละมั่งแฉะมั่งครับ ก็อยากจะ นำบ่อ รูปผีเสื้อ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ เกือบเสร็จแล้วครับ บ่อรูปผีเสื้อนะครับ พอดีเมื่อวานนี้คุยกับเจ้าของแกพี่เล็กนะครับก็เลยบอกว่า ลุงตุ้ยลง คลิปงานให้อีกหน่อย รอดูอยู่ <laughs> ทางกรุงเทพครับ คือเจ้าของแกก็อยู่กรุงเทพครับก็ ไม่ได้มาก็ดูในคลิปนั่นแหละครับ เลยอยากจะลงให้ พี่เล็กดูแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ได้ดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกงานนะฮะทุกจังหวัดที่เราไปทำนะครับ ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ว่าขั้นตอนการขุดโคกหนองนา เริ่มขุดยังไงขั้นตอนบ่อแต่ละลูกนะครับ ลักษณะของบ่อไม่เหมือนกันลักษณะของดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับ การทำงานก็มียากมีง่ายนะฮะ ของ คุณพี่เล็กนี่ก็ ดินชั้นบนก็เป็น ดินอมน้ำอยู่ครับดินร่วนนะฮะ ทำงานก็ยังต้อง แมคโครต้องช่วยตัวเองอีกเยอะครับ เพราะว่าดินยังอมน้ำอยู่เวลาจะเดินจะอะไรนะฮะลำบากอยู่ แต่พอเปิดหน้าดินแล้วขุดดินชั้นล่างก็โอเคครับ เป็นดินที่ขุดแต่งแล้วก็สวยครับ ซึ่งบ่อลูกกระต่ายก็ทำไป คร่าวๆครับ เสร็จแล้วแต่เหลือจะไปเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันยังเละอยู่ดินยังไม่แห้งนะครับ ก็ไมโครลุย ไปเก็บรายละเอียดยังไม่ได้ครับ ปล่อยไว้ก่อน กะว่าขุด สระรูป ผีเสื้อนี่เสร็จแล้วก็จะไปเก็บ งาน สระที่เป็นรูปกระต่ายนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะขุดโคกหนองนานะครับ ทีมงาน SP พัฒนาการโยธานะครับ ยินดีรับใช้ ทุกท่านนะครับ ทุกจังหวัดนะฮะ ใกล้ๆก็ไปทำให้หมดแล้วครับ โทรหาลุงท็อปได้เลยครับ 061-763-9999 นะครับ โทรหาได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ การขุดโคกหนองนานะครับ ขั้นตอน ว่าท่านจะทำยังไงอะไรยังไงนะฮะ ขุดโคกหนองนาครับ ทางบริษัทของเราก็มี ช่างผู้ชำนาญการในการออกแบบโคกหนองนานะครับ ไว้รอรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ การขุดบ่อโคกหนองนาจะเป็นบ่อที่ ลักษณะของบ่อไม่เหมือนบ่อของชาวบ้านที่เขาขุดกันนะครับ ซึ่งบ่อของชาวบ้านจะเป็นเหลี่ยมนะฮะ บ่อโคกหนองนาของเรานี่จะเป็นลักษณะแบบโค้งแบบธรรมชาตินะครับ จะไม่เป็นเหลี่ยมนะฮะโค้งไปโค้งมานะครับ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่า ประเภทสัตว์น้ำนะครับเขาชอบความเป็นธรรมชาตินะครับเขาไม่ชอบว่า บ่อน้ำจะต้องเป็นบ่อตรงสี่เหลี่ยมอะไรกันนะฮะ ชอบความเป็นธรรมชาติแบบโค้งไปโค้งมาโดยธรรมชาติเองครับ เราก็พยายามทำให้มัน ออกแบบให้มันดูเป็นธรรมชาติครับ ในการทำนะฮะโคกหนองนานะครับ เกิดความสวยงามคือโค้งไปไหนก็ น้ำก็จะไปตามนั้นนะครับ น้ำก็จะไปตามลูกโค้งของบ่อ หาต้นไม้ของเรานะฮะต้นไม้ของเราก็ปลูกไว้ ของไส้ไก่นะฮะ ช่วย ให้น้ำวิ่งผ่านไปหาต้นไม้ได้ครับ พื้นที่ของเราก็เกิดความชุ่มเย็นนะครับมีคลองไส้ไก่นะฮะ ซึ่งเป็นคลองที่วิ่งส่งน้ำให้กับต้นไม้นะครับ โคกหนองนาก็จะมีโคกนะครับ ไว้สำหรับ ปลูกบ้าน โคกสำหรับปลูก ต้นไม้ ในการประโยชน์ใช้สอยของต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นไม้สูงที่ จะเอามาไว้สร้างบ้านสร้างเรือนได้นะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ อย่างเช่น มะค่า ไม้สัก พยูง ยางนาอะไรประมาณนี้นะฮะ ไว้ปลูกไว้สร้างบ้านสร้างเรือนได้ครับ ให้ลูกหลานเรา ในอนาคตภายภาคหน้าได้ครับ แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจ ที่จะทำเงินให้เราได้ด้วยครับ เมื่อเขาอายุโตไปเยอะๆแล้วนะฮะ สำหรับโคก ปลูกบ้านปลูกต้นไม้ และก็รองลงมาก็จะเป็นที่ที่ว่า ปลูกผลไม้ได้ครับ ปลูกผลไม้ไว้รับประทานหรือไว้ ให้พ่อแม่พี่น้อง ตลอดจนเอาไว้เก็บไว้ขาย ทำเงินของเราให้เราได้อีกครับ ผลไม้ รองลงมาก็จะเป็นปลูกพวก ผักครับ ปลูกผักไว้กินเองนะฮะ พวกหนองนามีผักกินเองผัก ปลอดสารด้วยครับของเราเองนะฮะ ผักปลอดสารของเราเอง ซึ่ง ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ไม่ต้องผ่านการใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะ ไปรับประทานเอง ก็เป็นที่ปลอดภัยนะครับสำหรับตัวเราเองและตัวบุตรหลานของเราเองครับที่รับประทานนะฮะ ผักนะครับ ผักตามท้องตลาดก็เราก็ไม่แน่ใจว่า ผ่านการใช้ยามามากน้อยแค่ไหนครับก็ ส่วนมากนะฮะก็จะเป็น ผักที่ฉีดยานะฮะตามท้องตลาดนะครับ ถ้าเราปลูกกินเองก็ ไม่ต้องฉีดยาเนาะ ก็ไม่เกิดความอันตราย ต่อร่างกายของเราครับ เมื่อเราเก็บมากินเองนะครับ แล้วก็ พอมีผักแล้วก็มี จะเป็นพืชสมุนไพรได้อีกครับ ปลูกสมุนไพรไว้ใช้เองนะฮะ ไปเป็นยา รักษาโรคได้ครับ ดินชั้นล่างของเราก็จะเป็นเผือกเป็นมันได้ครับ ปลูกเผือกปลูกมันนะฮะ ไว้รับประทานเองไว้ขายครับ ประโยชน์เยอะแยะครับถ้าขุดโคกหนองนาแล้วฮะ ก็มีเผือกมีมันปลูกได้ครับพื้นดินชั้นล่างของเรานะครับ ดินของเราจะเกิดความ ชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่ามีคลองไส้ไก่ไปหล่อเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ในสระนะครับ ในสระน้ำก็จะเป็นพวก สัตว์น้ำ เลี้ยงปลาได้ครับโคกหนองนานะฮะ ท่านชอบ <coughs> ปลาประเภทไหนครับ เอามาเลี้ยง ในสระของเรานะครับ ไว้เป็นอาหารนะฮะเลี้ยงปลาได้ไว้ขายได้นะครับ แล้วก็ปลูกผักในน้ำได้ครับ จะเป็นผักกระเฉดผักบุ้งฮะ ปลูกไว้เก็บรับประทานแล้วก็ไว้ขายได้ครับ มีปลา มีผักนะฮะ แล้วก็สามารถเลี้ยงเป็ดได้ครับในสระของเราพื้นที่ของเรานะฮะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะฮะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไว้รับประทานนะครับไว้ขายนะครับ นั่นแหละครับโคกหนองนา ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราไป อีกเยอะเลยครับ ถ้าเรามีสิ่ง ต่างๆอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังแล้วนะฮะ ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเยอะเลยครับ ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเราทำตรงนี้ เราก็สามารถประหยัดได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีมิตรนะครับ เข้ามาหานะครับ มีเพื่อนพ้อง ที่ทำโครงการโคกหนองนาอย่างเรานะครับ เข้ามา ให้คำปรึกษานะครับ ว่า ปลูกกันนี้ทำยังไงเลี้ยงปลาทำยังไงนะฮะ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันนะครับ มีมิตรเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ นั่นแหละครับความสุขนะฮะ พอเวลาต้นไม้ของเราโตขึ้นไปแล้วก็ เราจะได้เป็นที่หลบร่มอาศัยนะครับ พักผ่อนนะฮะ นี่แหละครับโคกหนองนาครับ พาให้เรามีความสุขแล้วก็ อยู่แบบพอเพียงครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่แบบพอเพียงตามรอยพ่อหลวงร.9ของเรานะครับ ทำตามนี้ ชีวิตของเราก็ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ อยู่ในพื้นที่ของเรานะฮะ อยู่ในพื้นที่ของเรา มีความสุขกับพื้นที่ของเรานะครับ ดูแลบำรุงนะฮะ พื้นที่ของเรา หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ที่ได้ชมแล้วก็คิดว่าน่าจะสนใจมั่งนะครับ อยากขุดโคกหนองนาก็ ติดต่อได้เลยครับ ที่ เบอร์โทร 0617639999 นะครับ ติดต่อหาลุงท็อปได้เลยครับ คุยง่ายเป็นกันเองครับ โคกหนองนานะฮะ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ท่านใดที่ขุดไปแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านคงจะ ประสบความสำเร็จ บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ขุดไปแล้วนะฮะต้นไม้ เพราะว่าเจอฝนนะครับ ที่ผ่านมาก็ฝนฟ้าก็ดีนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ขุดไปแล้วมีความสุขกับการทำโคกหนองนาทุกท่านนะครับ สำหรับผมเองคลิปนี้ก็ คงต้องขอ จบไปก่อนนะครับนี่ฮะงานบ่อผีเสื้อของเรานะครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับบ่อผีเสื้อนะครับ ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ